โอ้ย สบายดี
มาแดกดากมึง
พ่อแม่พี่น้อง
เขาเจ้าคอ สบายดี สบายดี แขวยันไม่อันเดียว สบายดี กินน้ำก่อน
สบายดีเอฟซีเบิดทุกคน
มานั่งห้องหกแท้เฮ้ย
ห่มได้นี่นะบ่แม่นหก ทั้งหกทั้งห่มว่าซั่นซะ
ทั้งหกทั้งห่มเกือบถิ่มแขวองได้นี่แขกดวงลายไฟมาสบายดี
บ่แม่นเบิ่งผู้บ่าวบ่
สิเบิ่งหยัง มัวแต่แนมหาหมูเกือบเตะไม้เกือบเป็นแขวคาบขี้ดิน
เมื่อนี้พวกเฮาพากันมาเฮือนดีพี่น้อง
อุ้ยมักถั่วดินยังคือมีแตะเว้าแท้อัน
พี่แหละ พี่น้องทางบ้านสีสว่างเนาะเพิ่นเสียพี่น้องอะไรใจดีเฮา
หมู่เบิ่งเออเอื้อ แค่สามหน่วยก็ยังเว้าอยู่ ยังบ่ทันได้กิน อ่านี่นะ
เป็นงานของลุงสวนเนาะลุงสวนบ้านสีสว่าง
หาพันกีบ
มาก็ ถือส่วงตอนเขาเจ้าย่อเขาเนาะช่วงเที่ยง
เฮาสินั่งทางใด
นี่นะ
อืม
คนก็ลวงลายไผ่มากอยู่พี่น้อง
โอ้ยบักหมี่บักยาว โอ้เดียว แก่ ชื่อน้ำเจ็ดทอน หนึ่งของน้ำอยู่ตั้งเฮือนแห่งโกปฏิเฮ็ด แม่น ไปทางนั้น
เฮือนโบราณแต่หลังบักใหญ่เป็นตาอยู่เนาะ
อืม อืมแซ่บเด้อถั่วดินกะ เขาเห็ดขอ
ของกินกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง
เอาพักมายุบตำหูละ
มีต้มมี ลาบ
เป็นมือปีมาเลย หอนก็แก่เลยเด้อ
ถึงเวลาเคลื่อนศพแล้วพี่น้องตอนนี้บ่ายโมง แม่ซี่หลายหลายคันได้ไปงานงานนี่หลายกระดอกก็ดีอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเนาะเพราะว่าเคลื่อนย้ายเพราะว่าสถานที่เฮามันแคบแน่ เนาะก็หลายๆอยู่ดอก แล้วเฮาบ่เนี่ย เอาเอาเคลื่อนลงรถเคลื่อนลงรถ อันใดอันใดสิหยิบเอาได้แล้วเอาลงไปรถ เนาะ เอาลงไปแล้วก็บ่ให้โป่งเด้อถือยืนอยู่เทียบข้างพุ่นแหละ เจน้ำจะลงก่อนเจน้ำมันจะจะจะลงตามรางพวกนี้เพื่อจะได้สั่งงานอยู่พุ่น เอาประกอบตัวใดหัน
แล้วผู้ดังนี่ลำลาม มาช่วยหนามาจีบ
ปัดแต่วันนี้เด้อเอาไปอยู่ทั้งลุมทั้งล่าง ตัวนี้
นั่นน่ะสักลายเนี่ย
เคลื่อนลงป่าซ่าพี่น้องป่าซ่าบ้านชีสว่างก็ต่อกันกับบ้านนาโมงเนาะ ภาพอยู่บ่ซะ มืดตื้อๆบ่แม่นติ เห็น เออ ส้มขบวนแห่พี่น้อง ขบวนแห่ศพไปป่าซ่า
เป็นงานทำอิฐ ที่ว่าเห็นสูตรยอดหมุก
เอาบ่ก็ยังว่าตั้งแต่เกิดบ่เคยเห็น
แต่ว่าป้าเมาน่ะเห็นอยู่ ตอนป้าเมาอันเนี่ยตอนเป็นสาวน่ะเห็นอยู่ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่บ่เห็นเพราะว่าสูตรยอดหมุกนี่ นักบวชบางองค์ก็บ่เป็นบางองค์ก็เป็นหั้นนะ
นี่เป็นหลายองค์อยู่เด้อนี่
แต่ว่าเวลาสูตรนี่ยอดหมุกนี่สิเป็นพ่อเฮือนพ่อซ่าน คนมีอายุจังสูตร ผู้เฒ่าเพิ่นว่า บ่จักของขายบริการ อุ้ย แม่ค้าก็ทั้งมางานศพทั้งมาขาย
บ่ถูก
พระเจ้าสิจูงได้นางบ่านี่ เขาแล่นยังบ่านี่ สิไปเบิ่งพาไปเบิ่งภาพที่ วิทย์บ้านแล้วเขาเจ้าสิจูง ไปอีกนางยับไปอีก
เพลงมาแต่สวัสดี
จ้า
บ่สวดยาวเนาะ
จนไปฮอดป่าพุ่นแหล้ว
อาลีติ
อืม
สูตรวัดเก่านี่ฮอดป่า
สู่จนฮอดพุ่นแหล้ว
เอาเพลงก็พอเพลง <laughs> ยังคู่ใหญ่ยังบ่ลงบ่บ่ลงบ่สวดบ่
บ่ลงแล้วเฮ้ยเพิ่นก็มีสมาธิของเพิ่นเนาะ
โอ้ยฮะก็เห็นนี่แล้วผมเริ่มผู้เพลงก็พอเพลง
เราบ่ให้เปิดธรณีกันแสง นาง
มาหอดป่าแล้ว
เออเราทำคอดบ่นี่
เอากูไปทางพี่เลยแยง เออเออไปทางพี่โค้งมา
พากันเขาวาง คืนแบบนี้ วางคืนวางน้ำพี่น้อง วางเพิ่งได้แล้วก็ออกมาตบน้ำอบน้ำหอมพี่น้องเอ้ย
ถอยใส่
<laughs> รถกระถอยว่าท่านว่าจูดแล้ว ฝนตกว่าซะ
ฝนตกฝนตก ฝนหาแก้วตกตกน้ำลัง
อ้าวเจหลังกับปัญญาต้องเขาอีก <laughs> ตลก เฮ็ดตลกอีกเจหลังนี่ก็ เพิ่นว่าของคำของคุณพี่น้องเอ้ยอันนี้นะคนหาแก้วนี่ ได้เลขยังเฮ้ย
หาได้หนึ่ง หาได้โอ้ โอ้พุทธย่านได้ท่านที่แรงฮักขาแรงแหละ บ่ได้น้อยขาเขียวนะเนาะ ได้ถกซะแล้ว ไปจากนี้
ปั๊บ ไปอวย
คนหน้าแก้วเนาะวีวีไปหาคน
อืม มาก่อน
บ่วีไปตะพุ่นเลยพุ่น
คุณแรกเขาพามุคุณแล้วจังสิเมื่อกับเขาเหลือแต่ญาติพี่น้อง
ผมกับ
ไปเมื่อ พวกเฮาก็ได้
เขาอยากเอาเขาไปเม็ด
เมื่อก่อนไม่ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี ลุงส่วนนี่ก็เป็นญาติทางอาไรใจดีเนาะ ไปเมื่อ
หัวหน้ายังก็ซุ้มๆใหญ่ๆนะบ่